สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระธรรมยอห์น พระธรรมยอห์นนี้เป็นหนังสือที่คริสตชนและคนทั่วไปนี่รู้จักกันมากที่สุดเล่มหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะได้รับแจกพระคัมภีร์จากใครหรือเพื่อนเนี่ยก็มักจะเป็นพระธรรมยอห์น ว่าด้วยเรื่องราวพันธกิจขององค์พระคริสต์เมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมานะครับก็ส่งบทศึกษา อธิบายนะ ที่มีเนื้อหาบริบทเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับท่านที่สนใจธรรมะจาก พระธรรมยอห์นครับ เขียนจดหมายแจ้งความประสงค์ติชมเสนอแนะมาครับส่งมาที่รายการ พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตอนที่แล้วอ่านและศึกษาพระธรรมยอห์นบทที่สิบเรามาดูกันต่อนะครับข้อยี่สิบสอง ความเป็นพระเจ้าพระคริสต์ทรงเท่าเทียมกับพระเจ้า ข้อยี่สิบสองบอกว่าขณะนั้นเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม เทศกาลนี้ครับคือเทศกาลอยู่เพิง และเหตุการณ์นี้ก็ช่วงท้ายของเดือนตุลาคม เทศกาลฉลองพระวิหารอยู่ในตอนท้ายของเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็ห่างกันสองเดือน เทศกาลนี้ฉลองเวลาเมื่อ ยูดาสแมคคาบีได้ปลดปล่อยพระวิหารจากมือของคน ซีเรีย ซึ่ง ชื่อว่า อันทิโอคัสเอพิฟานิสนะครับจอมทัพของซีเรียตอนนั้น มามีอำนาจเหนืออิสราเอลนะครับก็ทำให้พระวิหารเป็นมลทิน เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีก่อนคริสตศักราชหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ฉลอง เหตุการณ์นั้นนะฮะสมัยแมคคาบีเนี่ย ก็ฉลองกันมาจนถึงสมัยขององค์พระเยซูคริสต์ แล้วก็เป็นฤดูฤดูหนาวนะฮะ เป็นฤดูหนาว จากนี้ต่อไปในพระธรรมยอห์นนะครับพระเยซูได้ตรัสกับ หลายคน และคนของพระองค์นะครับและจะไม่เรียกสาวกอีกนะ ไม่เรียกใครอีกด้วยครับสายเกินไปสำหรับการเก็บเกี่ยว พระเมษโปดกของพระเจ้าเตรียมตัวไปที่กางเขนและสิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของโลกนะครับเราอาจจะทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะนานเกินไป จนหน้าหนาวมาถึง จะมีวันหนึ่งที่เราไม่สามารถเป็นพยาน ถ้าจะทำสิ่งใดเพื่อพระเจ้านะทำตอนนี้ครับ ถ้ายังไม่ต้อนรับพระผู้ไถ่อย่างจริงใจก็เริ่มก่อนฤดูหนาวมาถึงแล้ว และตอนนั้นก็สายเกินไป สายเกินไปที่จะรับความรอดนะครับ ดูชีวิตของเรา เรามีช่วงเวลาหนึ่งที่ เลือกได้ครับ พอ มีโอกาสแต่ไม่เลือกไม่ทำ หมดโอกาสแล้วก็เสียดาย ครับนี่ก็เปรียบเหมือนเหตุการณ์ตอนนี้นะครับเป็น ฤดูหนาวแล้ว ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับเป็นฤดูหนาวพระเยซูทรงดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารที่เฉลียงของโซโลมอน ผู้ยิวก็พากันมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่า จะให้เราแขวนจะให้ใจเราแขวนอยู่นานสักเท่าใด ถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็จงบอกเราให้ชัดแจ้งเถิด ที่เฉลียงใหญ่ภายนอกนะเป็นที่นี้นะครับ สำหรับคนต่างชาติ พระเยซูไม่เข้าไปในพระวิหารอีกแล้วนะครับ มันเป็นฤดูหนาว และพระองค์ก็ดำเนินอยู่แถวบริเวณเฉลียงของโซโลมอน พระเยซูตรัสชัดเจนว่าพระองค์เป็นผู้ใดและพระองค์ บอกนะ เป็นพระเมสสิยาพระคริสต์นะครับ แอนดรูสาวกคนหนึ่งนะก่อนที่จะเป็นสาวกของพระคริสต์ ได้เจอพระเยซูแล้วก็ไปบอกพี่ชายของเขาพี่ชายชื่อเปโตรบอกว่าเราได้พบพระเมสสิยาแล้วในบทที่หนึ่งข้อสี่สิบเอ็ดนะครับ อีกคนหนึ่งคือนาธานาเอลก็รู้จักพระองค์ และเรียกพระองค์ว่ารับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ก่อนหน้านี้ก็มีหญิงชาวซามาเรียก็เข้าใจว่าพระองค์เป็นผู้ใด ชาวซามาเรียบอกว่าตั้งแต่นี้ไปที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำของเจ้าแต่เพราะเราได้ยินเองและเรารู้ว่าท่านองค์นี้แหละเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง ในบทที่สี่ข้อสี่สิบสองครับ และคนตาบอดที่หายแล้วก็เชื่อและก็กราบไหว้พระองค์ ตอนนี้กับเหตุการณ์ตอนนี้ผู้นำศาสนายิว กำลังกล่าวโทษพระคริสต์โดยคำถามของเขา พวกเขาทำให้ เหมือนกับว่าเป็นความผิดของพระเจ้าที่ไม่ได้ให้ข้อมูลเพียงพอแก่พวกเขา ในขณะที่พวกเขาขาดความตั้งใจที่จะเชื่อสิ่งที่พระเจ้าสำแดงแก่พวกเขา พระเยซูก็เปิดเผยความเป็นพระเมสสิยาของพระองค์แก่ผู้ที่จะฟังและตอนนี้ครับพระองค์ประกาศเรื่องนี้แก่ผู้นำศาสนา ข้อยี่สิบห้า ยี่สิบหก พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราได้บอกท่านทั้งหลายแล้วและท่านไม่เชื่อ สิ่งซึ่งเราได้กระทำในพระนามพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้แก่เราแต่ท่านทั้งหลายไม่เชื่อเพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเราพระเยซูบอกผู้นำศาสนาฮะ พระองค์มีข้อพิสูจน์ความเป็นพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ของพระองค์ พันธกิจของพระองค์เป็นพยานให้แก่พระองค์ พระองค์บังเกิดมาจากเชื้อสายของดาวิดตามคำพยากรณ์ ได้รับการแนะนำโดยยอห์นผู้ให้บัพติศมา ไม่มีคนใดสอนเหมือนพระองค์ ไม่มีผู้ใดทำให้สำนึกความบาปได้ เมื่อยอห์นผู้ให้บัพติศมาส่งสาวกมาถามมาดูว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาหรือไม่ พระองค์ก็บอกพวกเขาให้กลับไปบอกยอห์นถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทำ แล้วยอห์นก็ให้บัพติศมา แล้วยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็รู้ว่าพระองค์มีหลักฐานของการเป็นพระเมสสิยาครับ คำสอนของพระองค์แสดงว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาด้วย และชีวิตที่ดำเนินไปก็เป็นอย่างนั้น การอัศจรรย์ที่ทำก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ปัญหาไม่ใช่ขาดหลักฐาน ปัญหาอยู่ที่ใจไม่เชื่อต่างหากการที่พวกผู้นำศาสนาไม่เชื่อเนี่ยแสดงว่าพวกเขาไม่ใช่แกะของพระองค์ นั่นเป็นด้านลบ ตอนนี้พระองค์ก็ ตรัสอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านบวกครับ ข้อยี่สิบเจ็ดถึงถึงสามสิบ แกะของเราย่อมฟังเสียงของเราและเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่ แกะนั้นแกะนั้นจะไม่พินาศเลยและจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีผู้ใดอาจชิงแกะนั้นไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาของเราได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แกะของพระองค์ฟังเสียงของพระองค์ และแกะก็ติดตามพระองค์ไป เครื่องหมายของการเป็นเจ้าของแกะคือการเชื่อฟังนะครับ อยากทราบไหมครับว่าคนใดรอดหรือไม่ให้ดูว่าเขาเชื่อฟัง พระคริสต์หรือไม่ครับ หูของเราต้องเปิดฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบข้อสิบสอง บอกว่าหูที่ได้ฟังและตาที่ได้มองเห็น พระเจ้าทรงสร้างมันทั้งสอง และแกะนั้นตามเรา แกะของพระองค์จะตามพระองค์ไป เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้นแกะนั้นจะไม่พินาศเลย เมื่อพระองค์ประทานชีวิตนิรันดร์แก่พวกเขาหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ทำเอง พระองค์ประทานให้ครับสังเกตคำว่านิรันดร์แปลว่าตลอดไป ถ้าเป็นเพียงชั่วคราวแสดงว่านั่นไม่ใช่แกะของพระองค์ แกะอาจจะอยู่ในอันตรายแต่ผู้เลี้ยงจะคุ้มครองมัน มันอาจจะกระจัดกระจายหายไปแต่พระองค์จะรวบรวมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จะไม่พินาศครับ พวกเขาอาจจะหลงหายแต่จะไม่พินาศแกะอาจจะเข้าไปในคอกอื่นนะคอกหมูคอกวัวคอกอะไรก็แล้วแต่นะแต่ก็ไม่มีแกะตัวใดที่เข้าไปในคอก อื่นและอยู่ที่นั่นตลอดนะอย่างเช่นคอกหมูสมัยนั้นก็มีคอกแกะคอกหมู แกะกับหมูนี่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับ แกะก็เป็นแกะวันยังค่ำ ไม่มีผู้ใดอาจชิงแกะนั้นไป จากพระหัตถ์ของพระผู้ช่วยให้รอดได้ไม่มีครับและพระองค์เป็นผู้เลี้ยงเป็นพระเจ้า เมื่อพระองค์ประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่ผู้เชื่อศรัทธานะครับคนนั้นก็ไม่พินาศเพราะว่า คนนั้นมีผู้เลี้ยงที่ดี พระองค์จะไม่สูญเสียแกะสักตัวเดียว ถ้าพระองค์เริ่มต้นด้วยแกะหนึ่งร้อยตัวครับ ก็จบลงด้วยแกะจำนวนหนึ่งร้อยตัวตัวนะตัวไหนหายครับพระองค์ก็ตามหาจนพบและพากลับมา แล้วพระองค์ก็บอกว่า พระองค์กับพระเจ้าพระบิดาทรงเป็นหนึ่ง พระคริสต์อ้างว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม พวกยิวจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกจะขว้างพระองค์ให้ตายแต่ ข้อสามสิบสองครับพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราได้สำแดงให้ท่านเห็นการดีหลายประการของพระบิดาของเราท่านทั้งหลายหยิบก้อนหินจะขว้างเราให้ตายเพราะการกระทำข้อใดเล่า พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าเราจะขว้างท่านมิใช่เพราะการกระทำดีแต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนนะครับ ในสมัยนั้นคนที่ฟัง พระเยซูเนี่ยเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยตั้งตัวเป็นพระเจ้า พระองค์ก็ให้หลักฐานพิสูจน์ ไม่มีทางที่พวกเขาปฏิเสธการอัศจรรย์ของพระองค์ พระเยซูก็รักษาคนนับพันๆคน ไม่มีใครปฏิเสธหลักฐานนั้นได้ครับ และพวกเขาก็กล่าวหาว่าพระองค์เนี่ยหมิ่นประมาทพระเจ้า พวกเขากล่าวหาว่าพระองค์เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้ากับใช่ นั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทำ ข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบแปด พระเยซูตรัสว่าในพระธรรมของท่านมีคำเขียนไว้มิใช่หรือว่าเราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระ ถ้าพระธรรมนั้นเรียกผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าว่าเขาเป็นพระ และจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้ ท่านทั้งหลายจะกล่าวหาท่านที่พระบิดาได้ทรงตั้งไว้และทรงใช้เข้ามาในโลกว่าท่านกล่าวคำหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะเราได้กล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเราไม่ปฏิบัติพระราชกิจของพระบิดาของเราก็อย่าวางใจในเราเลยแต่ถ้าเราปฏิบัติพระราชกิจนั้นแม้ว่าท่านไม่ได้วางใจในเราก็จงวางใจเพราะพระราชกิจนั้นเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเราและเราอยู่ในพระบิดา ข้อกล่าวหาของพวกผู้นำศาสนายิวนะคือว่า พระเยซูนะเป็นมนุษย์นะแต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้านะครับ และ พระองค์เองนะก็อ้างนะในพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบสองข้อหกต่อพวกเขา เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเป็นบุตรองค์ผู้สูงสุดท่านทุกคนนั่นแหละนะ มนุษย์ถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้าแต่พระเยซูไม่เหมือนกับใครเพราะว่าพระองค์ทรง เป็นอีกนะมนุษย์คนนั้นนะ ท่านที่พระบิดาได้ทรงตั้งไว้พระองค์คือผู้ที่ได้ถูกแยกออกมาแตกต่างจากมนุษย์ทุกคนในโลก ถูกส่งมาเพื่อภารกิจหนึ่งในโลก พระองค์อยู่ในพระบิดาและพระบิดาอยู่ในพระองค์ ข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง พวกเขาพยายามจะจับพระองค์อีกครั้งหนึ่งแต่พระองค์ทรงรอดพ้นจากมือเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกและไปถึงตำบลที่เมื่อก่อนนั้นยอห์นให้บัพติศมาและพระองค์ทรงพักอยู่ที่นั่น คนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์กล่าวว่ายอห์นมิได้ทำหมายสำคัญใดๆเลยแต่ทุกสิ่งซึ่งยอห์นได้กล่าวถึงท่านผู้นี้เป็นความจริง และมีหลายคนที่นั่นได้วางใจในพระองค์ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาไม่ได้ทำการอัศจรรย์ครับแต่ได้เป็นพยานที่แท้แก่พระเมสสิยา พระคริสต์พระองค์ผู้ที่จะมา เราคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพระผู้ไถ่พระคริสต์ และนี่คือวิธีที่เราทดสอบฐานะของเรา เราไม่อาจถูกต้องในสิ่งอื่นเว้นแต่ว่าเราถูกต้องในความคิดของเราเกี่ยวกับพระองค์ก่อน เราคิดอย่างไรเรื่อง พระคริสต์ ถ้าใครเป็นแกะของพระองค์ก็จะได้ยินเสียงของพระองค์ ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่ได้ยินเสียงของผู้เลี้ยงแกะ พระสุรเสียงของพระองค์จะหายไปท่ามกลางเสียงอื่นๆที่พูด เกี่ยวกับเราแกะของพระองค์สามารถฟังเสียงพระบุตรของพระเจ้าได้ จบบทที่สิบครับคุณผู้ฟังครับต่อไปก็ เป็นบทที่สิบเอ็ดหัวเรื่องหลักพระเยซูทรงเรียกลาซารัสฟื้นจากความตายที่หมู่บ้านเบธานี การอัศจรรย์ครั้งที่หก เราจะทบทวนมุมมองจากพระธรรมยอห์น สิบบทที่ผ่านมา พระคริสต์เปิดเผยพระองค์เองกับ ใน แวดวงที่ค่อยๆกว้างขึ้น สิ่งนี้เริ่มต้นที่งานสมรสที่บ้านคานาซึ่งมีทั้งแขกและก็สาวกของพระองค์ เราพบว่าพวกสาวกวางใจในพระองค์ ในเทศกาลอยู่เพิงและก็เทศกาลฉลองพระวิหาร คนทั้งชาติอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์พระองค์ก็เสนอพระองค์เองแก่ประเทศนี้และได้รับการปฏิเสธ พันธกิจของพระองค์ถูกปฏิเสธใน ยอห์นบทที่ห้าข้อสิบหก พระดำรัสของพระองค์ได้รับการปฏิเสธในยอห์นบทที่แปดข้อห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า และพระองค์เองถูกปฏิเสธนะในบทที่สิบข้อสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับด้วยเหตุนี้ครับบทที่สิบเอ็ดนี้ เป็นเหมือนการพักครึ่ง พันธกิจของพระองค์ต่อประชาชนสิ้นสุดแล้ว และพระองค์ก็แยกตัวไปสู่พันธกิจส่วนตัว พระองค์เน้นที่แต่ละคน พระองค์ไม่ประกาศกับชาติอิสราเอลอีกแล้ว เหตุการณ์ในบทนี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลฉลองพระวิหารและเทศกาลปัสกา ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม และเดือนเมษายนนะครับ เมื่ออ่านพระธรรมยอห์นครับ เหมือนกับการไต่เขา ที่แต่ละบทนำเราสูงขึ้นกว่าบทก่อน บทก่อนหน้าอีกเล็กน้อย ยอห์นได้บอกเราว่าทำไมท่านจึงเขียน กิตติคุณในยอห์นบทที่ ยี่สิบข้อสามสิบ สามสิบเอ็ดพระเยซูได้ทรงกระทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายประการต่อหน้าสาวกเหล่านั้นซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและมีและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ โดยการย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ในบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ ขณะที่พระองค์อยู่ท่ามกลางเรา ที่เป็นมนุษย์นั้น ข้อความสำคัญนี้ครับได้รับการยืนยัน โดยการอัศจรรย์คำอุปมาและการสั่งสอนนะครับ คำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ พระเยซูสามารถเรียกคนตายให้ฟื้นได้ไหมครับ คำถามสำคัญในทุกศาสนาเกี่ยวข้องกับความตาย ความตายเป็นอะไรที่ลึกลับอย่างยิ่ง และชีวิตก็เป็นอะไรที่ลึกลับอย่างยิ่งด้วย แต่ชีวิตไร้ความหมายหากว่าไม่มีการฟื้นจากความตาย ทุกศาสนาครับตอบว่ามีอำนาจเหนือความตายหรือไม่ นักศาสนักศาสนาศาสตร์รุ่นใหม่ครับได้ทิ้งการอัศจรรย์ไปแล้ว ทิ้งเรื่อง อัศจรรย์ไปเขาโต้แย้งว่าไม่มีการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ ไม่ใช่เพราะเหตุผลทางวิชาการแต่เพียงเพราะว่าเขาไม่เชื่อการอัศจรรย์ หลักคำสอนในตอนนี้จะบอกว่าผมเชื่อในศาสนาสำหรับตอนนี้ไม่ใช่หลังจากนี้ ผมไม่รอคอยความหวังลมๆแล้งๆนะ ต้องการศาสนาที่ใช้การได้จริงไม่ใช่เพียงแต่ทฤษฎี นั่นคือสิ่งที่พวกเราก็ต้องการด้วยแต่ยิ่งกว่านั้นครับ เราต้องการความหวังด้วย แม้ว่าเราได้รับประโยชน์มากมายในตอนนี้ครับแต่ผลประโยชน์ใหญ่ที่สุดเหนือทุกอย่างก็คือชีวิตนิรันดร์ในพระคริสต์ และเป็นคำถามที่เหมาะสมว่าคนตายแล้วจะฟื้นขึ้นใหม่ ชีวิตของคนเราครับสั้นมากเมื่อเทียบกับนิรันดร เมื่อพระเยซูรักษาคนป่วย ก็เป็นร่างกายที่ได้รับการรักษา เมื่อพระองค์เรียกคนตายให้ฟื้นก็เป็นร่างกายที่ฟื้นขึ้นมา ศาสนาหลายศาสนาสัญญาไว้มากสำหรับชีวิตนี้แต่ก็มีอีกนะที่ไม่มีอะไรสำหรับชีวิตหน้ามันเหมือนกับพาคนหนึ่งนะขึ้นเครื่องบินโดยไม่รู้ว่าจะลงจอดอย่างไร สำหรับคริสตชนนั้นความหวังสำคัญคือการฟื้นจากความตายพระกิตติคุณบอกว่าพระองค์เรียกคนตายให้ฟื้นนะสามคนครับมีเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่เพิ่งเสียชีวิตนะ เธอก็เป็นเด็กนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นชายนะศพมาถูกหามไปฝังแล้ว และก็อีกคนหนึ่งครับนาลาซารัส ซึ่งก็คงจะเป็นคน อายุมากนะครับเพราะว่าตายไปสี่วันแล้ว ลาซารัสอายุไม่มากนะแต่ อาการหนักหน่อยตายไปแล้วสี่วันนะฝังไปแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยฟื้นจากความตายแต่ว่าจากทุกกลุ่มอายุนะครับ ก็ เป็นการเสนอนำของ บทที่สิบเอ็ดนะครับส่งมอบบทศึกษาพระธรรมยอห์นให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่ พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ